เมื่อเราเป็นคนใจกว้างเชื่อเธอโยม ทุกคนที่เกิดมาจากบุญเก่า ที่มีความใจกว้าง ชีวิตเขาจะกว้างๆหน้าตาเขาก็จะกว้างๆเขากล้าที่จะเอาหน้าของเขาเนี่ยให้คนอื่นดูได้ทั่ว เพราะว่าเขาไม่อาย หน้าเขาเท่านี้เท่ากับเรา แต่ว่า คนอื่นมองแล้วเออ คนคนนี้หน้าตาสวยหน้าตาดีนะเรียกว่าเป็นคนหน้ากว้าง เมื่อเราเป็นคนใจกว้าง เชื่อเธอโยม ทุกคนที่เกิดมาจากบุญเก่า ที่มีความใจกว้าง ชีวิตเขาจะกว้างๆหน้าตาเขาก็จะกว้างๆเขากล้าที่จะเอาหน้าของเขาเนี่ยให้คนอื่นดูได้ทั่ว เพราะว่าเขาไม่อาย หน้าเขาเท่านี้เท่ากับเรา แต่ว่า
ในเมื่อเราตัดสินใจแล้ว ก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจ
ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me.
ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดชีวิตเปิดการเงินเปิดความรักเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างกรรมดีสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้กับข้าพเจ้ามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางทำมาหากินรายล้อมไปด้วยคนดีๆเจอแต่คนดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปไม่หมดสิ้นร่างกายสุขภาพแข็ง